สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ FC ของช่องศิลาแลงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะคะของวันที่ 21 มกราคม 2566 นะคะ เช้าวันนี้นะคะแอดก็จะขับรถไปวัดนะคะ ในตอนเช้าของวันตรุษจีนนะคะ ก็ได้เห็นนะคะบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็คือจะมี ตรงทุ่งนานะคะ ทุ่งนา ที่เป็นนาของแอดนะคะ ก็จะมี หมอกสีขาวนะคะ เป็นเส้นสายอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนา แล้วก็จะมีเส้นเป็นเส้นสีขาวมองเห็นเป็นเส้นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมอกนะคะ แสงหมอกตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาของแอดนะคะ ก็จะอยู่แถวนี้แหละนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนะคะ โรงเรียนรักเรียนพิทยานะคะ ก็จะเป็นนาของแอดนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสีขาวๆนะคะ เป็นทางยาวเลยนะคะ ค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะสำหรับวันตรุษจีนนะคะ ภาพสวยๆนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ